สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนะครับ 8:54 น.ครับเราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ ก่อนอื่นเราดูอีเวนต์นะครับในสัปดาห์หน้านิดหนึ่งนะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราก็มีตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ผมแคปมาจาก Forex Factory นะครับดูทีละวัน นะครับวันจันทร์นะครับก็จะพอมีนะ ตัวชิคาโก PMI นะครับแล้วก็คาบเกี่ยวของวันจันทร์มาวันพุธนะครับมีเฟดประธานเฟดนะครับวันอังคารนะครับมี ADP Non-Farm นะครับมีการ ADP Non-Farm นะครับ Employment Change นะครับอันนี้ก็ทางตรงนะครับ ถัดมาอันนี้วันพุธนะครับขอไปวันพุธ นะครับวันอังคารก็คือวันนี้นะครับวันอังคารมี ตัว ISM Manufacturing PMI นะ Job Opening นะครับมี ISM Manufacturing Index นะครับ มาช่วงเวลาเดียวกัน นะครับทางอ้อมมีบ่าย 4 โมงนะมีจากยูโรนะครับตัว CPI ของฝั่งยุโรปนะครับถัดมาของวันพฤหัสมีเคลมการว่างงานนะครับตอนทุ่ม 30นะครับแล้วก็2 ทุ่ม 45มี Final CPI นะ3 ทุ่มมี ISM CPI นะครับ สำหรับ3ช่วงเวลานี้นะครับมันมีช่วงเวลาละค่านะครับซึ่งอันนี้ถ้าโดยปกติตัวเลขที่มา เวลาเดียวทีละค่าเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับถ้าเป็นบวกก็บวกไปเลยลบก็ลบไปเลยนะครับ นะมันจะต่างกับตอนที่ตัวเลขมาเวลาเดียวกันหลายค่าอันนั้นน่ะคือถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบ เป็นบวกเนี่ยกราฟมันจะตีกันนะครับ นะหมายความว่ามันอาจจะแกว่งในกรอบกว้างๆได้นะครับแต่ถ้าในกรณีของวันพฤหัสนี่นะ ตัวเลขมี3ช่วงเวลาแล้วก็ช่วงเวลาละค่านี่จะง่ายในการวิเคราะห์แนวโน้ม นะครับวันศุกร์เราเป็นสัปดาห์ Nonfarm นะ Nonfarm นะครับมันก็จะมีในช่วงเวลาเดียวกันก็คือทุ่ม 30มันก็จะมีตัวเลข ค่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับมีตัว Nonfarm นะจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็มีอัตราการว่างงานนะก็จะมาพร้อมกัน นะครับค่านี้เนี่ยถ้ากรณีที่ตัวเลขมันเป็นบวกทั้งหมดกับดอลลาร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะง่ายถ้าเป็นลบทั้งหมดก็จะง่ายแต่ถ้ากรณีถ้าเป็นทั้งบวกทั้งลบเนี่ยนะครับมันจะเห็นว่ากราฟอาจจะวิ่งแบบนี้ครับทุบลงมาก่อนแล้วก็ลากกลับหรือลากกลับก่อนแล้วทุบลงมานะครับไอ้ตรงนี้มัน จะยากนิดหนึ่งนะครับ นะทีนี้ ความยากง่ายนะมันขึ้นอยู่หน้างานด้วยนะครับบางทีถ้าเราเห็น pattern ชัดๆเนี่ยบางทีตัวเลขพวกนี้มันจะชี้นำแล้วนะครับคือก่อนตัวเลขมันจะออกตอนทุ่ม 30เนี่ยนะครับผมคิดว่ารายใหญ่เขารู้แล้วแหละเขาคง action นำเราไปก่อน นะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ชี้นำอะไรเราเงี้ยนะครับเราต้องดูตัวเลขเฉลยอีกทีนะครับแต่ว่า confirm จริงก็ควรดูตอนตัวเลขเฉลยไป นะครับทีนี้เมื่อกี้ผมส่งรูปนี้ไป นะครับเดี๋ยวอธิบายจากรูปนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเรามี ประกาศตัวเลขอยู่2ช่วงเดี๋ยวไปย้อนดูนิดนึงแล้วกัน นะครับประกาศตัวเลขอยู่2ช่วงก็คือช่วงทุ่ม 30นะครับทุ่ม30เนี่ยตัวเลขมันเป็นบวกกับทอง นะครับเพราะว่า ตัวเลขมันเป็นCore PCE นะ Price Index เนี่ยนะครับ คาดการไว้ที่ 0.2 ออกจริง 0.1 ต่ำคาดนะอันนี้ต่ำคาดมันจะลบดอลลาร์ครับ XAU ก็จะวิ่งขึ้น นะครับทีนี้วิ่งขึ้นเนี่ยมันไม่ไกลไม่ไกลมันอยู่ตรงไหนฮะ มันอยู่ตรง pattern เนาะ นะครับถ้าเราย้อนไปดูช่วงเวลาก่อนหน้านะก่อนข่าวออกมันมีย่อมาทีเนี่ย แล้วพอข่าวออกเขาเด้งมานะครับเด้งเสร็จไปติดอยู่ที่ประมาณ2674นะแล้วก็ขายลงมาฉะนั้นตรงนี้คือการเด้งนะครับ ถ้าใคร ถือหน้า buy นะ ใครถือหน้า buy เนี่ยต่ำกว่า67ถือดู19 45เราคาดหวังว่าเราอยากรู้15นาทีกันยังว่าเขา action ยังไงสุดท้ายเนี่ยมันไปติดนะครับมันไปติดอยู่ที่ประมาณ 74.75 เนี่ย นะครับเราก็ต้องกลับหน้า sell นะเราต้อง sell กลับครับ74 72นะ stop loss 6เหนือ90ไปเลยอ่ะแล้วก็ TP 2650 45นะครับถือดู3ทุ่ม3ทุ่มเรามีข่าว นะครับถ้าใคร sell มาตอน2ทุ่มนะเราจะรู้ว่า กราฟมันจะลงมานะครับพอกราฟลงมาเนี่ยเราก็จะรอดูว่าตอน3ทุ่มเนี่ย มันจะออกแบบไหนนะคือปรากฏว่าตอน3ทุ่มเนี่ยตัวเลขมันก็ เป็นลบกับดอลลาร์เป็นบวกกับดอลลาร์ด้วยซ้ำไปนะครับพอเป็นบวกดอลลาร์เนี่ยฝั่งที่โดนขายเป็น XAU นะ ผม cap ตัวนี้ไปนะครับ สังเกตว่าผมเขียนลูกศรเป็น USD แข็งนะ ดอลลาร์แข็ง XAU จะโดนขายนะครับเพราะว่าตัวเลขของ ที่เกี่ยว USD ค่านี้นะครับ ดีไว้ UM Consumer Sentiment เนี่ยคาดการไว้ที่ 69.3 ค่าจริงออก10 70.1 นะครับอันนี้คือสูงกว่าคาดสูงกว่าคาดก็จะเป็นลบกับ XAU นะ XAU จะโดนขายมาฉะนั้นถ้าใคร sell มาจากตอน2ทุ่ม นะครับเป้าหมายมันควรเป็นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะลงมาในทางนี้เนาะ นะครับกรณีที่หลุด low ก่อนหน้าก็หลุด 54 เนี่ยก็จะลงมาทางนี้ครับ 48 นะครับ 43 อะไรประมาณนี้นะทีนี้ถ้าใคร sell มานะครับ อันนี้ผมส่งไปล่าสุดนะครับแสดงว่าถ้าใคร sell จากเมื่อคืน ถ้าใคร sell จากเมื่อคืนเนี่ยมันลงมาถึงประมาณ 43 เนี่ยอันนี้ถึง TP เลยนะ TP ถ้าใคร sell มาจาก 68 นะครับ 71 เนี่ยอันนี้ TP เลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก่อนตลาดปิดนะครับนับชั่วโมงนะอันนี้ time frame 30 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือ3ชั่วโมงก่อนตลาดปิดหมายความว่ามันเป็นหลังเที่ยงคืนไป อันนี้ตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งไปมันเด้งกลับนะครับคือถ้าตอน4ทุ่มเนี่ยอัปเดตไปก็คือว่ามันจะลงให้อยู่ก็โอเค แต่หลังจาก4ทุ่มไปเนี่ยนี่คือเราก็ไม่ได้ดูให้แล้วนึกออกไหม นะครับแล้วก็ที่มันลงมาแล้วมันเด้งเนี่ยมันลงมาที่โซนสำคัญพอดี นะฮะมันก็เลยเด้งได้ตามเทคนิคนะฮะ ทีนี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเนื่องจากว่ามันเด้งแรงมาซ้อนหัวนี้แล้วนะ ก็มีได้ทั้ง2เคสนะครับเคสแรกก็คือสัปดาห์หน้าเปิด gap ขึ้นไปเลยอีกเคสคือย่อมาก่อนนะครับ หรือว่าเปิด gap ลงก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่ว่า2วันที่หยุดเนี่ยนะ มันมีอีเวนต์อะไรที่มันมีผลกับทองคำไหมนะครับถ้ามีผลกับลบทองคำมาก เช้าวันจันทร์อาจจะเกิด gap ลงได้นะแต่ถ้ามันบวกมากมันอาจจะเปิด gap ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าไม่บวกอะไรมากก็อาจจะมีย่อๆลงมา แล้วก็มาประเมินทีนะครับเพราะว่า ไอการเคลื่อนที่ของราคาตอนนี้มันน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway down อยู่ นะครับพอเขาเริ่มจะเด้งแล้วเนี่ยนะเขาอาจจะมีการแกว่งออกข้างไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสะท้อนตัวเลขที่ผมอัปเดตไปเมื่อตอนต้นคลิป นะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะทีนี้เราไปดูกราฟ ในภาพใหญ่กันนิดนึงนะครับภาพใหญ่เนี่ยไปดูใน time frame weekly แล้วกันนะ time frame weekly เนี่ยเราจะเห็นว่า เอาจริงเนี่ยแนวโน้มของทองคำมันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นใน time frame day เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า เขาก็มีย่อลงมานะครับทีนี้ถ้าเรามอง swing high swing low ก่อนหน้า นะครับเราอาจจะเห็นว่า low ก่อนหน้าอยู่นี่นะครับแล้วมันวิ่งขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันย่อลงมาเนี่ยผมคิดว่าลอง เราไปย่อย time frame ดูนิดหนึ่งว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นโซนพัก ต่อหรือเปล่านะครับซึ่ง time frame day เนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันมีแค่ ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ขายย่อลงมานะครับถ้าเล็กกว่านั้นเรา mark low ไว้เลยนะเราเปลี่ยน time frame ครับไปดู4ชั่วโมง ก็จะเหมือนเห็นเป็น swing high swing low นี้นะครับเหมือนจะมีย่อลงมาแล้วนะครับ ดูออกไหม มันขึ้นตรงนี้ครับ มันอยู่ที่การมองนะคือ มันอาจจะไม่เป๊ะนะครับเพราะว่ามันดู แนวโน้มมันกลืนๆกันอยู่หลายช่วงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรามองอย่างง่ายก็คือว่าจากที่เขาขึ้นมาแบบนี้เขาเริ่มจะพักออกข้างเลย นะครับพอหลุด low ก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าแนวโน้มทิศทางขึ้นมันไม่ค่อยมีแรงนะครับมันอาจจะต้องฟองตัวสะสมพลังไปก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่นะครับแต่ถามว่ามันคือขาขึ้นไหม มันก็เป็นการพักในขาขึ้นนะความหมายก็คือ มันเป็นการย่อนะครับในขาขึ้น นะครับทีนี้ถามว่าถ้าย่อยังไม่จบเนี่ยมันก็ยังไม่ขึ้น นะครับถ้าเรามองว่า ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันขายมาแล้วมันแรงซื้อกลับตรงนี้ก็ไม่ได้ confirm ว่าเขาจะขึ้นไปเลยนะเพราะว่าบางทีไปติดโซนต้านเนี่ยมันต้องมาลุ้นต่อในสัปดาห์หน้า นะครับบางทีเวลา หลัง เที่ยงคืนไปเนี่ยแรงขายมันเริ่มหมดมันก็มีแรงซื้อกลับบ้างอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ปิดสัปดาห์ไปนะครับทีนี้ถามว่าสัปดาห์หน้ามันควรเป็นอะไร นะครับก็คือตามรูปที่ส่งไปตอนแรกนะครับก็คือมันมีโอกาสที่จะแกว่งในกรอบพวกนี้ก่อนนะ จะแกว่งนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับหรือว่าเด้งขึ้นไป นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะนิวไฮไปเนี่ยมันต้องดูวันถัดไป นะครับทีนี้ถามว่าถ้าใครยังถือหน้าอยู่ คนที่ถือหน้าบายกำไรอยู่ คนที่ซื้อตอนที่ต่อไส้อย่างเงี้ยจะลองถือดูก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆทุกคนต้องถือหมดเพราะ ตอนนี้ใครถือนะตอนนี้คือเราติดนะอยู่เพราะมันปิดสัปดาห์ไป นะครับแต่ว่าถ้าใครจะวางแผนเข้าเทรดใน ต่อเนี่ยดูราคาเปิดวันจันทร์ก่อนน่าจะชัวร์กว่า นะครับซึ่งถ้าเรามองแนวโน้มแบบนี้นะครับการขึ้นมาชันๆแบบนี้ เวลาเขาจะย่อบางทีเขาย่อได้ลึกเหมือนกัน นะครับถ้าแนวโน้มในการขึ้นเนี่ยไม่เสีย นะครับแต่ว่าการย่อเนี่ยมันก็จะย่อมันมีโอกาสย่อได้ลึกเหมือนกันนะครับเราเทียบเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นสัดส่วนกัน ถ้าตรงนี้ขึ้นไป 100% บางทีอาจจะถอยลึกถึง 38.2% เลยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะซึมๆมานะครับก็คือถ้าในสัปดาห์หน้า นะครับเปิดไปเสร็จนะครับยังยืนเหนือปลายไส้ของคืนวันศุกร์ไม่ได้มันอาจจะถอยลงมานะครับเราก็ค่อยมาประเมินอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะ แนวโน้มของ XAU ยังเป็น ย่อในขาขึ้นนะครับเดี๋ยววันจันทร์เห็นราคาเปิดอัปเดตทีนะครับสำหรับคลิปนี้ XAU รายสัปดาห์สวัสดีครับ